มึงอันนี้กูถามจริงว่ามึงเนี่ยมึงเนี่ยโกนขนหมอยให้เมียจริงไหม
อืม
ด้วยปาก
ใช่
คาบมีดโกนแล้วก็กัดกัดอย่างเงี้ย
อันนั้นฟันมึงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่บิดโกนแล้ว
ฟันไม่ได้เอาไปมีดโกนฟันเอาไว้ล็อกอะไร
ป๊อกแต๊ะ
โอเค
โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พี่ยักษ์ก็อยู่ที่บ้านสจอีกแล้วนะฮะสจนู่นนู่นสจหำเสียกนะครับผมก็กินน้ำอะไรล่ะ อ่า อะไรวะ เออช็อกเย็นช็อกเย็นมันชอบกินช็อกเย็นนะครับน้องๆก็
เฮ้ยมัน
วันนี้นะครับพี่ยักษ์ก็มา
สี่โมงครึ่ง
ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่พี่ยักษ์ได้โพสต์ลง Facebook ไว้นะครับว่า ให้น้องๆถาม คิว แอนด์ เอ เข้ามาเลยอยากถามอะไรถามเข้ามาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ยักษ์จะให้พี่เต๋าเป็นคนเลือกคำถามนะครับ
มีแค่ X-Max เข้าก็วิ่ง X-Max ได้ด้วย
เปิดเลยนะ
ผมก็ อ่ะเปิดเลยอ่ะก็ให้พี่เต๋าถามเลยนะครับว่า
เออ กูไม่รู้แล้วหัวรถมึงไม่
ให้พี่เต๋าอ่านดีกว่าว่าคอมเมนต์ของน้องคนไหนบ้าง
เดียว
เอา
อะไรอย่างเงี้ย
เลยอย่างที่
เอา
พี่บอกเลยต้องไฟแก่มาก
top comment เลยไหม
อ
ค้างบ้านถูกไหม
อะไรก่อน
่าเอาอันใหม่เอาอันใหม่ล่าสุด
งั้นก็ใช่เลยเพราะว่าวัดไฟมาเมื่อกี้แม่งทะลุทะลวง
หมายล่าสุดเหรอ
เลื่อนดูเออเลื่อนดู
ที่ผาย
ก็วันนี้ก็แบบไม่รู้อะครับชิวๆอะครับก็อยากจะตอบคำถามน้องๆนะครับ
พรุ่งนี้ตัวบ่าๆมันกูประกอบเครื่องเลย
น้ำโอ้น้ำท่อมนี่ก็อร่อยเหมือนกัน
เรื่องอะไร
มึงผม
<laughs> เรื่องอะไร
บอกก่อนนะ
อ่านเลยอ่านคอมเมนต์ของน้องเลยของน้องอะไรบ้างอะไรเงี้ย
แล้วก็
มันเยอะ
ชุดห้าแปด
ก็เลือกเลย
ได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวพอต้นเดือนหน้าถึงจะเทชุดห้าเจ็ด
พี่มีรถกี่คัน
อ่าของน้องอะไร
เจ็ดเราก็เสร็จสิ้นเดือนพอดี
ของน้องวุฒินันท์สุขเจริญ
วุฒินันท์สุขเจริญนะครับพี่มีรถกี่คันนะครับพี่แบงค์ตอบนะครับพี่แบงค์
พี่ยักษ์มีรถอยู่ทั้งหมดเจ็ดคันครับ
อะไรบ้างครับ
มีรถตู้ หนึ่งคัน แล้วก็มีรถตู้ที่เป็นม่วงน้อยหนึ่งคัน แล้วก็มีรถ เชฟหนึ่งคันนะครับแล้วก็มีอีบูดหนึ่งคันอีเน่าหนึ่งคันเป็นสี่คันแล้วแล้วก็มีกอริลล่าอีกหนึ่งคัน แล้วก็มีฟอร์ดอีกหนึ่งคันส่วนอีกหนึ่งคันเนี่ยเป็นรถ โตโยต้าแคมรี่
ไม่ใช่แล้ว
ครับอยู่กับเมียน้อยมันมันซื้อให้เมียน้อยมันใช้
โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่คือเรื่องจริงไอ้สัตว์มึงเล่นกูเท่าไหร่ กูมีรูปด้วยเต๋ามึงไม่รู้ใช่ไหม
กูไม่ได้ซื้อแคมรี่กูซื้อเบนซ์
ไม่ใช่แคมรี่กูจำได้แคมรี่สีขาวอ่ะอีนั่นอ่ะที่มันอยู่กรุงเทพอ่ะ
เอาแล้ว
มึงอย่ามึงอย่ากูพูดเรื่องจริงมึงหัวเราะอะไร
เอาแล้ว
แล้วเวลานั้นมันก็จะขับมาขอนแก่นแล้วมารับมึง
โอเค ไม่ใช่นะครับน้องๆ
แล้วมึงเวลามึงออกจากบ้านถ้ามึงไม่ได้เอารถไปนะมึงสังเกตเลยมีคนมารับมันอ่ะนั่นแหละ
จะไม่รู้ไม่ใช่นะครับน้องๆก็พี่แบงค์พูดเล่นนะครับผมก็มันก็เคยเป็นความจริงอยู่นะครั้งหนึ่ง
กินได้ไหม
อ่ะของคำถามของน้องภัคพลพี่ว่าพี่แบงค์เป็นยังไง
อ่ะ พี่ว่าพี่แบงค์เป็นยังไงครับมันก็เป็นเป็นบ้าๆบ้องๆของมันแหละครับเป็นตามสไตล์ของมันแหละเออเป็นคนบ้าๆเป็นคนบ้องๆแล้วแต่อารมณ์ขึ้นลงนะครับแบบว่า ช่วงไหนที่มันอารมณ์เสียก็คือว่าดูง่ายๆว่าน้ำมันไม่ออกนะฮะก็แค่นั้นเองนะครับน้องๆเออก็ของนี่แค่นั้นแหละ
พี่ยักษ์เรียนถึงปอไหน
อ๋อพี่ยักษ์จบชั้นสูงไงครับจบจบชั้นสามนะครับตึกสามชั้นสามนะครับ จบนะครับจบส่วนเรื่องจบนี่ก็คือพี่ยักษ์จบปห้าครับผมจบปห้านะครับจบ จบป ห้า แล้วก็
เหี้ยอะไรไม่ได้
ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศมาหกปีนะครับผมหกปีนะครับแล้วก็
วันนี้หยุดวันนี้หยุดนี่กูอยากไปขับรถแต่จริงๆไปตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ลงกลับกลับมาอยู่เมืองไทยไม่มีวุฒิป หก นะครับ ก็แบบว่าไปนั่งเรียนกับเด็กป หก เพื่อจะเอาวุฒิป หก แล้วพี่ยักษ์ก็ไปต่อที่ ไปเรียนต่อที่กศนนะครับผมเพื่อจบ
ถ้าพังก็น่าจะพัง
วุฒิการศึกษาม หก นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ
แล้วรถเหนียว
อือฮึ
ของน้องอะไรก็อ่านชื่อน้องเขาด้วยเดี๋ยวเมื่อกี้แคปไว้ยัง
เมื่อกี้ของน้อง ของของของบักแบงค์ครับ
อ๋อของบอกแบงค์ครับโอเคครับ
อ้าวกูไปถามอะไรมึงตอนไหนวะ
อ่า อ่า
อ้าวพี่กับพี่เต๋าใครขอคบ ก่อนแล้วคบกันกี่ปี
ไอ้เหี้ยยักษ์ขอคบก่อนครับสมัยนั้นผมตอบแทนเลยว่ามันขี่รถเก่าๆไม่มีเฟรมไปรับเขาอยู่บ้านตรงบ้านสีฐาน
เออ
ตลอดรับมาซ่อมทุกวัน
<laughs> เรามาซ้ำทุกวันนะก่อนที่จะจีบกันนะครับพี่ยักษ์ก็ซ้ำก่อนเลยนะครับพี่มีการจีบใดๆทั้งสิ้นนะครับซ้ำแล้วค่อยมาจีบกันนะครับน้องๆ
โอเคเอาพอพี่ยักษ์ ของน้องของน้องชื่อเกม
<laughs> ชื่อเกม
พี่ยักษ์เปิดซิงครั้งแรก
พี่ยักษ์เปิดซิงครั้งแรกเหรอครับป ห้า เทอมสองครับ
ตอนใช่ใช่
<laughs> ป ห้า เทอมสองครับผมเสียซิงครั้งแรกในห้องน้ำหญิงนะครับผมโดนรุ่นพี่ป หกนะครับเปิดซิงนะครับครั้งแรกที่ยัดเข้าไปมันก็อุ่นๆนะครับผมโยกไม่ถึงสองทีแล้วก็แตกโป๊ะเลยนะครับประมาณนี้ <laughs> พี่ยักษ์เหรอครับอายุยี่สิบแปดขวบครับผม
พอแล้วโอ้ย พี่ยักษ์อายุเท่าไหร่อะ ของเสียตอง
โอ้ใช่เปล่าพี่สามสิบหรือเปล่า เนี่ย
<laughs> ยี่สิบแปดย่างที่ยี่สิบเก้านะครับ
คำถามต่อไป เมื่อกี้ของเสียตองท่าไม้ลวก
อ่าเสียตองท่าไม้ลวกนะครับ
เออเกมรถมันพังปะวะ
ต่อไป ของโชว์ไพศาล
โชว์น้องโชว์ไพศาลนะครับ
ถามว่าขายอาวันทำไม
ขายอาวันทำไมนะครับขายเพื่อจะไปซื้อ C อ่า ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล เพื่อไปเข้าป่ากับพวกเนี้ย <laughs> ขายห้าแสนไปซื้อรถคันละแสนนะครับผมก็
อ่ะ
คือขายก็จะเอามาต่อยอดของทำ ธุรกิจต้องว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับโอเค
ต่อไปของน้องก๊อฟห้าแท็บชาวเหรอ
น้องก๊อฟห้าแท็บซาวนะครับผม
ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน
โอ้โหไข่กับไก่อะไรเกิดของทำมึงไปถามพ่อมึงไงเหี้ย
พี่ยักษ์จะมีลูกกับพี่เต๋าอีกไหมครับ
<laughs>
พี่ยักษ์จะมีลูกกับพี่เต๋าอีกไหมครับ
พี่ยักษ์จะมีลูกกับพี่เต๋าอีกไหมครับก็พี่เต๋าก็ได้ทำหมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับคงจะไม่มีคนที่สามนะครับแต่ว่าถ้าจะมีคนที่สามก็คงกับเมียคนใหม่อะครับอืม
เอา
<laughs> ได้ไปเยอะๆเยอะ
ต่อไป อ่ะ ต่อไป ของยศรันคำอ้อนะคะถามว่า ไอ้ายกินเขาวกับอีหยังคือตัวใหญ่แท้
ไอ้กินข้าวกับปลาดุกย่างครับไม่แต่น้อย นะครับผมก็กินปลาดุกย่างมาแต่น้อยนะครับผมใหญ่ขึ้นมากก็เลยแบบใหญ่ขึ้นปลาดุกนะฮะอืม ก็ก็กินข้าวปกติแหละครับน้องๆแต่ว่าด้วยความที่เราตัวใหญ่เนี่ยคือเราไปอยู่ต่างประเทศมานะครับแล้วเราก็ไปเจออาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆนะครับพวกชีสพวกนมพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ช่วง วัยเจริญเติบโตช่วงอายุสิบสอง สิบสามเงี้ยมันก็เลยแบบพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นตัวใหญ่นะฮะประมาณนี้นะครับ
พี่ซี่แต่น้อยเลยตัวใหญ่
เฮ้ย
ทำไมพี่ถึงรู้จักกับสจ
ไม่ใช่ ทำไมพี่ถึงรู้จักกับสจนะครับแต่ก่อนนะครับก็เรียกง่ายๆนะครับก็ฉายาของมันจะมีสองสองฉายา อันดับแรกเลยฉายามันก็คือแบงค์รายวันนะครับผมแต่ก่อนมันเก็บเงินดอกนะครับผม <laughs> เออแต่ก่อนมันเก็บเงินกู้นะครับแล้วก็ไปขี่มอไซค์ เค อาร์ เก็บเงินกู้นะครับแต่ก่อนแล้วก็มาอันดับที่สองเรามาเจอกันที่อ่า อ่าแต่ก่อนเราแต่งกระบะนะครับแต่งรถกระบะแต่งรถยนต์นะครับแต่งรถกระบะซิ่งนะครับแล้วก็เจอกันประจำอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนมันขับ อีซูซุ ที เอฟ อาร์ นะครับผมแล้วเขาก็เรียกฉายาที่สองมันคือไอ้แบงค์ฟิล์มชานะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ เราก็เจอกันในกลุ่มรถนะฮะมาประมาณ
อ่ะ โอเค
เจ็ดแปด ปีแล้วนะฮะ
ต่อไปอ่ะคำถามต่อไปคำถามนี้ฉันอยากรู้มากเลย
เออ
ของน้องอยากกินผัดหมี่แต่ได้กินผัดหมี่ คำถามว่าพี่ยักษ์มีเมียน้อยกี่คนตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับไม่มีนะครับผมแต่ว่า
มีหนึ่งคนครับอยู่ยูบาร์ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นของมึงไอ้เฟรม นั่นของมึงเออนั่นของมึง ก็ไม่มีนะครับตอนนี้พี่ยักษ์ไม่มีเมียน้อยนะครับพี่ยักษ์เลิกแล้วพี่ยักษ์เป็นคนดีแล้วนะครับจากที่ผ่านมาก็เยอะพอสมควรนะครับถ้านับนิ้วมือรวมนิ้วเท้าแล้วคงไม่พอนะครับผมก็เยอะพอสมควรนะฮะ
เหรอ ฟ้าผ่า
โอ้อย่ามาอยู่ใกล้นะตายฟ้าผ่า <laughs> ก็ประมาณนี้ไม่มีครับผมพูดเล่นนะฮะ เรื่องเมียนงเมียน้อยมันเป็นอดีตนะฮะ
พี่มีธุรกิจอะไรบ้างครับของน้องมาสเตอร์ถาม
ไม่มีธุรกิจอะไรครับตอนนี้ธุรกิจของพี่ยักษ์ก็ ทำแค่ YouTube นี่นะครับอืม ก็ทำแค่ YouTube นี่นะครับแล้วก็เล่นก้องก้องแก้งแก้งอยู่นี่นะครับแล้วก็รับต่อทะเบียนภาษีพรบนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ
ของน้อง
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ของน้องคนนี้ถามมีสาระมากเลยถามว่า ของน้องเทพประธาน
เทพประธานพรเทพประธานมึงมาเกิด
การทำช่อง การทำช่อง YouTube ของพี่ยักษ์ที่ผ่านมามีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนครับ
เยอะครับเยอะมากนะครับผม คนที่ทำ YouTube ก็จะรู้ดีหนึ่งนะครับหนึ่งยอดซับจะไม่สำคัญนะครับผมก็อยู่ที่ยอดวิวนะครับผมยอดวิวจะสูงจะต่ำก็
ก็เสร็จยูโบไว้เลยเมื่อกี้พูด
มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับแล้วก็ YouTube นะครับก็อุปสรรคมากมายนะครับว่าจะอยากจะลงคลิปให้น้องๆได้ดูมันๆฮ่าๆอย่างนี้ก็ติดเหลืองนะครับไม่อนุญาตให้ลงอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถลงได้เหมือนกับพี่ยักษ์โดนบินนะครับช่องที่แล้วพี่ยักษ์ก็บินไปแล้วนะครับบินไปแล้วก็อยู่ในช่องใหม่นะครับช่องนั้นก็เกือบห้าแสนซับแล้วนะฮะไปแล้ว
อือฮึ ต่อไปของน้องบางอูดถามว่าอยากรู้แรงบันดาลบันดาลใจที่ทำให้พี่เป็น YouTube ครับ
อ๋อแรงบันดาลใจไม่ได้เป็นไม่ไม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เป็น YouTube นะครับผมก็ขายของอยู่ตลาดนัดดีๆแล้วก็แบงก์ก็ไปทำคลิปแกล้งนู่นนี่นั่นแกล้งไปแกล้งมาเปิดช่องเล่นๆขำๆยังไม่ได้ลงคลิปเลยก็มีคนติดตามอะไรประมาณนี้ก็เลยต้องตัดสินใจลงคลิปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยมาเป็น YouTube นะครับประมาณนี้
อ่ะของน้องจิรเดชมอสพี่ยักษ์เคยซ่อนเงินเมียไหมครับ
ไม่เคยซ่อนครับผมแต่ว่าโอนออกโอนออกไปไว้อีกบัญชีหนึ่งอะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะเราไม่เคยเพราะว่าไม่เคยเป็นคนที่ไม่ชอบกดเงินสดออกมาแล้วก็ โอนเงินไปเก็บไว้อีกบัญชีหนึ่งโดยที่เมียไม่รู้นะครับอืม
เหรอบัญชีอะไร
บัญชีเมียน้อย พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เอ ไอ ก็ลงแต่เมียน้อยอะไรนะ
<laughs> ไอ้เฟรม
ไปพี่
ลงอ่างกับพี่ไหม
ไปดิ ผมไปอยู่แล้วพี่กล้าพาผมไปเปล่า
พี่ยักษ์ ของน้องกาฟิลแม่เรียกกินข้าว ถามว่าพี่ยักษ์ขนาดเท่าไหร่ครับ
อ๋อพี่ยักษ์ขนาดเท่าไหร่ครับพี่ยักษ์ขนาดห้าแปดนะครับชักห้านะฮะ ก็ถ้าวัดรวมๆไข่แล้วก็จะประมาณหกสิบสามมิลนะครับผมเออ
อะไรพี่ใส่ถุงยางทีเดียวพี่ใส่ยันไข่เลย โอ้โหใส่ยังไงวะใส่ยันไข่เลยที่หาย
เออมันต้องใส่ยัดไข่ดิมันถึงจะได้ห้าแปดห้าเก้า
ต่อไปของน้อง
บ้าทำถามอะไรไปรู้
ของน้องพิวพัสกรถามว่า พี่ได้กับแฟนพี่กี่ครั้งแล้วครับ
อือหือ
โอ้โหพี่ได้กับแฟนพี่กี่ครั้งกับพี่เต๋านะครับก็ ตีเลยครับว่าปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเดือนหนึ่งเป็นประจำเดือนอยู่ประมาณห้าวันนะครับผมก็ เดือนหนึ่งก็เย็ดประมาณสิบทีนะครับผมก็คูณไปดู <laughs> ปีหนึ่ง <laughs> โชคดีไปแต่เรื่องสิบแปดบวก
เอาลองคูณดิสิบสิบคูณสิบสอง
สิบคูณสิบสองนะครับก็
ร้อยยี่สิบ
ไม่ใช่ดิร้อยยี่สิบบ้าเลย
สิบคูณสองก็ร้อยยี่ก็ถูกแล้ว
ร้อยยี่สิบครั้งต่อปีเหรอแต่ว่านั่นมันก็น่าจะเกินนะเพราะว่าบางวันเนี่ยก็เช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยก่อนนอนอย่างเงี้ย
อืม กี่ปี กี่ปี โอ้ยเอาเอาประมาณร้อยยี่สิบปีหนึ่งแล้วกี่ปีแล้ว
ร้อยยี่สิบปีต่อร้อยยี่สิบครั้งต่อปีนะครับปีหนึ่งตอนนี้เราคบกันมาสิบสามปีนะครับก็คูณไปนะครับก็
ปีนี้สิบสามปี สิบปีเท่าไหร่
สิบปีก็พันสอง
เอาพันสองบวกอีกสามปี
ก็น่าจะประมาณพันห้านะครับ <laughs> พันห้าร้อยครั้งนะครับผม ตอนท้องก็เย็ดนะครับผมก็ตอนท้องเนี่ยก็เติมตลอดนะครับเติมจนลูกออกเลยตอนเก้าเดือนเลย
พี่สูบบุหรี่ไหมครับ
ผมไม่ดูดบุหรี่ครับผมดูดแต่ ครับผม
ของน้องวีรพัฒน์
อืม <laughs> น้องวีรพัฒน์
อ่าเอา top comment ดีกว่า
อ่า จัดมาครับผม
เอาคอมเมนต์ที่มัน top top ดีกว่านะ
อืม
แบบหนึ่ง
น้ำท่อมก็หวานเหมือนกันนะเนี่ยอืม
ของคำถามของเกตตี้เอสอาร์นะคะ ถามว่า
น้องเกรดนะครับ
ทำไมต้องทำตัวอ้วนตลอดเวลาด้วยคะงง
ทำไมต้องทำตัวอ้วนตลอดเวลาครับก็กูอ้วนอ่ะ
ก็นี่ไง ก็นี่ไง ก็กินอยู่นี่ไง
คือบอกให้เป็นคนชอบกินจุกจุกจิกจิกนะครับก็แบบว่าขนมขนมอย่างเงี้ยแบบจะกินตลอดเลยไม่ไม่ไม่ค่อยขาดนะครับก็จะแบบเติมตลอดกินตลอดเค้นอะไรก็หยิบกินหยิบกินนะครับน้องเกดก็คือกูอ้วนพูดง่ายๆไม่ต้องถามอืม
ต่อไปคำถามของก้าไหนวะ
แล้วก็ไหนวะไอ้ขี้กระตือกไม้ให้แน่เนี่ย
พี่ พี่ยักษ์ว่าบักต้นกล้าหล่อไหมครับ
รอรออยู่นะแต่ว่ารอน้อยกว่ากูนิดนึงอืม
<laughs> รถคันแรกในชีวิตของพี่
รถคันแรกในชีวิตของพี่นะครับก็คือ ยามาฮ่านะครับเมดตองหนึ่งนะครับผมก็ ตอนนั้นก็เป็นแบบยุคนั้นก็แบบสุดๆแล้วเออเมดตองหนึ่งอ่ะวิ่งกับโนวงโนวาแม่งกินขาดเลยนะครับก็คือเมดตองหนึ่งนะฮะ
ได้กี่ได้ได้กี่จีมาดูดิ
พี่ยักษ์เคยโดดเรียนไหมของน้องลอลิงลอลิงลอลิงสิบตัว
น้องลอลิงลอลิงลอลิงนะครับเคยโดดเรียนไหมครับพี่ยักษ์จะบอกเลยว่า ตั้งแต่พี่ยักษ์เรียนมานะครับตั้งแต่ปหนึ่งถึงปห้า พี่ยักษ์ เป็นคนที่เรียนเก่งมากนะครับ แล้วก็สอบได้ที่โหลของห้องตลอดนะครับผมคือนักเรียนในห้องมี สามสิบเอ็ด คน พี่ยักษ์จะสอบได้ประมาณที่ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณป ห้า ไอป สี่ นะครับผม พี่ยักษ์สอบได้ที่ สามสิบ
อืม
โคตรดีใจเลยเพราะว่ากูไม่ได้ที่โหล
เป็นไง
เพราะว่าไอ้ที่โหลอ่ะมันมันไม่มาสอบนะฮะมันก็เลยกัดตัดไปคนหนึ่ง
นี่มึงคุย Q&A นานขนาดนี้เลยเหรอมึงจะถามเลยไหมว่าไข่มึงอ่ะมีขนกี่กี่รูขุมขน
ของ
กูไม่มีขนเพราะกูโกนแว็กออกตลอด
นี่นี่นี่
แสดงว่าเมียมึงก็โกนขนบ่อยเหมือนกัน
โกนครับ
จริงไหม
มีหมอย ถ้ามีหมอยแม่งกูไม่เย็ดอ่ะ
มึงอันนี้กูถามจริงว่ามึงเนี่ยมึงเนี่ยโกนขนหมอยให้เมียจริงไหม
อืม
ด้วยปาก
ใช่
คาบมีดโกนแล้วก็กัด กัดอย่างเงี้ย
อันนั้นฟันมึงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่บิดโกนแล้ว
ฟันไม่ได้เอาไปมีดโกนฟันเอาไว้ล็อกอะไร
ล็อกแต๊ก
ของคำถามของจักริดของน่าจะเพื่อนเธอนะชักว่าวครั้งแรกอายุเท่าไหร่
อืม ชักว่าวเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ อายุประมาณป หกอ่ะ ประมาณสิบเอ็ดสิบสอง อ่าสิบเอ็ดสิบสองชักว่าวเป็นครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นชักว่าวครั้งแรกนี่เปิด เปิดช่องช่องเพลง เอ วี ดูด้วย อืม ก็รูปรูปรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็ป๊อกเลยอะไรเงี้ยอืม
อือหือ นี่คำถามนี้คำถามนี้ เดี๋ยวนะไหนล่ะ ของคำถามของทานวัดมัสมี
ทาบันรัศมีไอ้บังซิบรอแซลู
พี่ไปลงอ่างครั้งล่าสุดตอนไหนครับ
ลงอ่างครั้งล่าสุดตอนไหนล่าสุดนี้ก็ไปกับพวกมึงอ่ะกับพวกไอ้เกมพวกไอ้เฟรมพวกไอ้แบงค์อ่ะ น่าจะประมาณ
พี่เลย
สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม
พี่ไปกับพี่แบงค์ก็สองคน
สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะเราไม่ได้ลงอ่างคือเราลงอ่างครั้งแรกตอนไหนต้องบอกว่า เกิดมามันก็ลงอ่างแล้วอ่ะเพราะว่าเราอาบน้ำในกระมังไงเออเขาประมาณนี้
คำถามต่อไปของน้องธนพัฒน์ พี่ยักษ์เคยยกพวกตีกันไหม
ยกพวกตีกันไหมก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับผมตีประจำอยู่แล้วครับอืมแต่ไม่เคยเข้าไปหาเขาหรอกเพราะเรากลัวโดนตีน <laughs> เราหนีก่อน
ของคำถามต่อไปของน้องบอบุ๊ก พี่ไปหาเด็กครั้งล่าสุดวันไหนครับ
ว้าวปุ๊บ โอ้ยเหี้ยคำถามนี้เกมเลย หาเด็กครั้งล่าสุดเมื่อไหร่วะ
ก็ที่พี่ไปไปซื้ออะไรกันสองคนน่ะ
ที่ไปซื้อเชียงจีนหรือเปล่าวันนั้นน่ะหายไปนาน
ไม่มีมันไม่ใช่จริงจริง ไม่ใช่นะครับก็ล่าสุดก็ไม่มีนะครับผมก็เลิกกับเลิกกับเด็กไปนานแล้วน่าจะประมาณแปดเก้าเดือนแล้วนะครับเลิกแล้วไม่มีแล้วครับเพราะว่าเมียบอกว่า ถ้าไปถ้าไปมีเด็กอะ ไปเปย์เขาเยอะแล้วมันหมดตังค์เยอะไงอืมให้ให้ลงอ่างตีเหลียวดีกว่าง่ายๆนะครับเสียตังค์แล้วจบ
ๆต่อไปคำถามของน้องเสียต้าพี่ยักษ์จะซื้อรถอะไรเพิ่มอีกไหม
อ่ะเดี๋ยวกูถ่าย
คือแล้วซื้ออะไรเพิ่มอีกไหม
กล้องนี้เลย
ตอนนี้มันก็มีเยอะแล้วครับแต่ว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่าย
คิดไว้นะครับว่าอีกครั้งหน่อยก็ถ้าขาอาวันได้นะครับพี่ยักษ์จะไปซื้อไอ้นี่อยากได้เนี่ย
อยากได้
เจ๊ มึงก็บ้าอยู่นี่แหละ อยากได้ จี เอ พันสองนะครับผมก็แบบว่ามีปิ๊บสามใบแบกเที่ยวอะไรประมาณนี้ออกเข้าป่ากลางเต็นท์นะครับโอเคพอแล้วน้องๆ Q&A ประมาณนี้แหละก็พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนนึง ของน้องนัท
น้องนัด
พี่ยักษ์เคยลงอ่างแพงที่สุดเท่าไหร่ครับ
พี่ยักษ์เคยลงอ่างแพงที่สุดเท่าไหร่ครับตอนนั้นก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมเพราะว่า
โอ้
มันเกรดมันเกรดพรีเมียมเลยเกรดเกรดพริตตี้เลย
เจ็ดพันห้า
เออเจ็ดพันห้าร้อยพรีเมียมเลยพริตตี้เลยแบบโอ้โหมานี่แบบเนียนเนียนยิ่งกว่ากระดาษอ่ะ เออประมาณนี้ครับโอเคไปแล้วทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ยักษ์แล้วก็พี่เต๋าด้วยนะครับพี่ยักษ์ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวน้องๆทุกคนด้วยเพราะว่าตอนนี้ยอด sub กู โคตรน่ารักเลยสองหมื่น
ก็ดีนะ
<laughs> โอเคนะครับทุกคนขอบคุณมากบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า